สวัสดีค่ะพบรายการ Kawpoon fun Channel วันนี้ เราจะพาน้องมากินอันนี้เป็น นี่ จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอะ ลองกิน ลองกินดู ลองกิน อ่ะ ลองแกะมา พี่แกะให้ไหม
มากิน
อ่ะ อันนี้
รู้จัก
คืออันนี้ก็เป็นไอติมนะทุกคน ไหนอร่อยไหม ไอติมอร่อยไหม
อร่อย อร่อย แต่หนูลองกิน
ลองกินดู เป็นไง เป็นไง ชอบไหม เผ็ดหรือเปล่า กินได้ไหมเนี่ย คนแอบถ่ายเรา อ่ะ ข้าวฟ่างลองกินดู ชอบกินเผ็ดไหม กินเผ็ดเป็นไหม อ่ะ ลองกินดู ลองกินมา กินได้ กินได้
ข้าวหนู
ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบกินเผ็ดเหรอ
ข้าวหนูข้าวหาย
ฮะ อะไร เราฟังไม่รู้เรื่อง
อยากพี่มาเล่นผม
เอาไหมเนี่ย ตกลงเนี่ย
เรา
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบ
อันนี้ก็คือไอติม กินไอติมไปไหน ถ้าไม่ชอบเนี่ย กินไอติมไป สรุปว่า แกล้งน้องไม่สำเร็จ แกล้งได้แค่คนเดียว อีกคนนึงรู้ทัน แต่ว่าน้องเคยบอกว่า น้องเคยแบบ
เฮ้ย
บอกว่าอยากกินรสชาติคล้ายๆแบบนี้
พ่อ หนู รู้จักไหม
อยากกินรสชาติแบบนี้ แต่
พี่รู้จักไหมพ่อ
ทำไมซื้อมาแล้วไม่ให้
รู้จักไหม
ทำไมซื้อรสนี้มาแล้วไม่กิน สงสัยเหมือนกัน
นี่พี่ไปกลับบ้านมา
สำหรับวันนี้เราขอ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ บ๊ายบาย